สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ซุ้มแซมสันขวัญเมืองนะฮะ เมื่อวานนี้ก็มีได้สั่งดินมา 10 คันนะฮะ อันนี้เทไปแล้วหกคัน เหลืออีกสี่คันนะฮะ ก็จะเทตรงนี้ เทตรงนี้ที่เหลือของ เทไว้ตรงบุญส่งสามกอง และตรงนี้อีกกองหนึ่งฮะ ว่านี่ก็โรงช้างของเราก็เหลือแต่มุงหลังคาเท่านั้นก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ธันวาเปิด ธันวาเป็นตัวเปิดงานก่อนเพื่อนเลยนะ นี่ครับ เรียบร้อยดีฮะ ไอ้เรื่องแฉะนี่ขอให้บอกนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ โอ้ เจ้าทางใจอีกแล้ว นี่ครับ <coughs> เรื่องน้ำนี่ต้องถามพรานเต้ยครับ เล่นน้ำทั้งวันนะ แสงบัวนั่นดอก อีตัวเห็นดวงตะเวนนำ ไม่น้อยฟึดฟัดฟึดฟัด เห็นรถ 10 ล้อฮะ โอ้
ร้อยเอ็ดบ่ ร้อยเอ็ด ฮะ เขาตัวร้อยเอ็ด มาดูอะไรนะครับ แข็งๆ ดำๆ ครับ
ได้ภูเขาหลายลูกเลยฮะ ไว้เล่นนะครับ โอ้ สนุกเขาแหละ สมนาไหม ไอ้ดินนี้จะเป็นดินในทุ่งนาครับ ไม่ใช่ดินเหนียวครับ เป็นดินทราย เวลาโดนน้ำฝนจะไม่ติดไม้ จะไม่ติดแข้งติดขานะครับ จะไม่เหมือนดินเหนียวในที่อยู่ไอ้ฝั่งแม่น้ำมูลครับ ไอ้ดินดำนั้นจะ ถ้าว่าโดนน้ำนี่มันจะติดนะครับ อันนี้เป็นดินเหนียว เวลาโดนน้ำมันจะแน่นไปเลยนะครับ รับรองถ้าเอาช้างมาผูกนี่ไม่ถึง 2 วันนะครับ ราบคาบเป็นหน้ากลองอย่างแน่นอน จากที่ดินสูงๆ นี่ก็จะราบเท่ากัน ราบเสมอเท่ากัน เป็นพื้นเดียวกันแน่นอนครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ธันวาได้เล่นแต่เช้าเลย เอาเนาะ นี่ถ้าไม่ล่ามโซ่ไว้นี่ไม่ได้เลยนะครับ เล่นไปเล่นมาเล่นหนักๆ เข้า กลายเป็นว่าเตลิดนะฮะ วิ่งไปวิ่งมากลับกลายเป็นว่าจับไม่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งไปหาตัวนั้น วิ่งไปหาตัวนี้ ช้างเด็กก็จะยังไม่ค่อยนิ่ง ยังไม่ค่อยประสีประสาเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับแฉะแน่นอน <coughs> มีวิ่งใส่อะหูกลางมีวิ่งใส่นะ เล่นไปเล่นมามีหูกลางวิ่งใส่คนด้วย อืม อืมอืม อืม อืม อืมลื่นครับลื่นครับ นี่ฮะหัวซัดเลยฮะ <laughs> สมหน้าครับ หาเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ มา ครับ สวัสดีครับก่อน ไม่สนใจไม่สนใจ ความสุขเขาแล้ว สนุกอยู่คนเดียว พ่อใหญ่ของเรายกงาโชว์แล้วนี่ เห็นกล้องไปไม่ได้อะเอาโชว์ท่านผู้ชมเท่าไหร่เร็ว นี่ครับ นี่อากาศไม่ค่อยหนาวแล้วอากาศร้อนนะวันนี้ร้อนในเช้าแล้ว อาบน้ำให้แต่เช้าทุกเชือกแล้ว ธันวาของเรานี่สนุกอยู่เชือกเดียวครับ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
12นะครับ12แม่นบ่ผิด
ฮะ
สมาธิบ่
ยัง
12บ่
12ยัง
ยังเขาว่าหยัง
กระเทียมพริกแห้งกระเทียมพริกแห้ง
บ่ภาษา
กระทืมกระทืม กระเทียมพริกแห้งก็มานะครับ
เดี๋ยวสาวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาตัวคอนเทนต์ที่ไปกวนคนออดจังใดครับผม
ไปมื้อนี้สิไปบ่
วันนี้ไปถ่ายทำครับ
โทรไปหาก่อน
ครับ
อยู่บ่
ถ่ายทำชีวิตของคนออดครับพี่น้อง
อยากไปหาเราอยู่ช้างแล้วเหรอ ถ่ายช้างเอานำ บ่พ้อกันดนแล้วไหม สิริมงคล
พ้อแต่สิริโชค
ฮะ
พ้อแต่สิริโชค
สิริโชค โอ้ย บรรยากาศตอนเช้า แต่ตอนกลางวันนี้แดดค่อนข้างที่จะร้อนอยู่พอสมควร พอได้เล่นนี่ก็จะเล่นอย่างเดียว ไม่ค่อยสนใจอะไร พอได้เล่นนี่จะเล่นหนักมากเลยนะ ช้างนี่เวลาได้เล่นเต็มที่ ได้เล่นสุดๆ มันจะพูดไม่ฟัง ไม่ว่าจะสั่งอะไรจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ครับ เวลาเล่นเต็มที่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ โชคดีมีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ